สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าสวนเป็นสวนของพ่อแฟนนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่จะถึงสวนมะกอกนะคะ หรือว่าโอลีฟ เราก็จะเจอต้นกระบองเพชรต้นใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกดกมากนะคะ แต่เสียดายวันนี้ที่เก๋ไปนะคะ ลืมเอาถุงมือไป การเก็บกระบองเพชรชนิดนี้นะคะ ต้องใช้ถุงมือยางนะคะ พลาสติกสำหรับเก็บนะคะ เพราะว่าเขาจะมีหนามที่ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เยอะมากนะคะ ใครเคยกินบ้างเอ่ย ใครเคยกินบ้างคะ กระบองเพชรเนี่ยค่ะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะหวานนะคะ แล้วหวานแต่ว่าเสียดายเขาจะมีเมล็ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปด้านในก็จะเจอนี่ค่ะ เป็นสวนโอลีฟนะคะ หรือว่ามะกอกนะคะ ที่นำไปทำน้ำมันมะกอกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีดำเนาะ ก็ไร่ของพ่อก็มีหลายไร่อยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงที่เก๋ไปเนี่ยก็เป็นช่วงที่หลังฝนตกนะคะ เราก็จะเจอรุ้งกินน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนเนี่ยค่ะ รอบๆสวนน้ำมะกอก แล้วก็เป็นพื้นว่าง พื้นที่ว่างก็ครั้งก่อนก็เคยปลูกข้าวสาลี่นะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ เก๋เคยลงไว้แล้วนะคะ เก๋ไปช่วงยามเย็นค่ะ ยามเย็นก็ประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปก็นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะมืดเร็วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็นี่ที่เห็นก็เป็นต้นมะเดื่อนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่จะมีผลเยอะมาก ก็มะเดื่อก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงที่ตะวันตกดินฝั่งนี้นะคะ จะมีที่เก๋อยู่เกษตรกรเยอะมาก แฟนกำลังทุบนะคะนี่เป็นลูกอัลมอนด์นะคะ
ลูกอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆ
ที่สวนเราก็มีต้นอัลมอนด์หลายต้นอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ปอกให้นะคะ แล้วก็เขาก็เอานะคะ เข้าปากตัวเองนะคะ ไม่ได้ให้เมียนะคะ หน้าตีนะคะ ไม่ใช่หน้าตี หน้าเตะก้านคอนะคะ <laughs> นี่ค่ะ พูดเล่นนะคะ นี่เป็นต้นอัลมอนด์นะคะ ของสวนของพ่อเขามีหลายต้นเหมือนกันนะคะ ทำไมใบสีเหลือง น่าจะช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะ แต่อัลมอนด์นี้นะคะ จะบอกว่า ลูกเขา มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะคะ ส่วนมากนะคะ เก๋ไม่มีเวลาก็เก๋จะซื้อกินนะคะ จะซื้อของลงที่ขายในตามตลาดนัดนะคะ มาซื้อกินวันนี้มีโอกาสมีเวลาก็มาเก็บนะคะ ได้ไปถุงใหญ่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนี่เขาจะมีเปลือกดำนะคะ เปลือกด้านนอกเขาจะดำ เราก็จะเอาเปลือกออก แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดของเขานะคะ ด้านในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ บนต้น แต่เวลาเราเก็บแล้ว แล้วก็เอาเปลือกของเขาที่เป็นสีดำออกเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเมล็ดที่สวยงามนำไปอบนะคะ ที่นี่อบหรือคั่วนะคะ ก็จะนี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นำไปทำขนมหวานหรือว่ากินอย่างนี้ก็ได้นะคะ คั่วมาแล้วหรือว่าอบนะคะ มาแล้วเนาะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะสวย แถวที่บ้านเก๋อยู่อากาศค่อนข้างจะดีนะคะ มันก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ เพราะว่าอยู่ทางใต้ของอิตาลี ส่วนมากหนาวที่อิตาลีนะคะ อากาศหนาวก็จะเป็นช่วง สวนบนนะคะ ก็คือภาคเหนือของอิตาลีนะคะ ยามเย็นๆแถวบ้านเก๋ก็ตะวันตกดินเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยค่ะ แต่ละวันบางครั้งหน้าร้อนก็จะมีสีสันที่แตกต่างไป วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ตะวันตกดินค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยค่ะ แถวนี้จะเป็นพื้นที่ว่างแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแถวๆนั้นเขาจะมีเกษตรกรปลูกมะเขือเทศ ปลูกผักที่เก๋อยู่นะคะ พวกผักผลไม้อะไรเงี้ยไม่ขาดนะคะ คือจะค่อนข้างที่จะราคาถูก เพราะว่าส่วนหนึ่งจะมีเกษตรกรเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนเขาจะมีน้ำใจอะค่ะ แบ่งปันเนาะ เหมือนกับตอนที่เราอยู่ไทยเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนน่ารักนะคะ คือหมู่บ้านเล็กๆ แต่มันไม่เหมือนในสังคมในเมืองอะค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่พึ่งพาอาศัยกันนะคะ แต่ก็เผือกรู้กันทุกเรื่องเหมือนกันนะคะ ใครมีอะไรอยู่ในกอไผ่ก็รู้กันทุกเรื่องนะคะ ชาวบงชาวบ้านนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ นี่ค่ะเป็นสีสันช่วงตะวันตกดินนะคะ ตอนนี้ที่เก๋ถ่ายก็จะประมาณทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ ยิ่ง เวลาผ่านไปก็ยิ่งจะมีสีสันที่งดงามมากขึ้นนะคะ วันนี้เก๋ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เก็บบรรยากาศแถวๆบ้านอีกวันหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ยุโรปก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็หนาวๆมาแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพที่เมืองไทยก็เหมือนกันนะคะ ฝนตกหรือว่าตอนนี้โควิดก็กำลังระบาดยังไงก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สาวใต้ไกลถิ่น สวัสดีค่ะ